อืม
เสีย ว่าแล้ว เสียแล้ว สวยไป เอ้ยมาเลย ไปแล้ว
ไป เปิดดิ
บอกมาดิ
ฮะ
ได้
โอ้โห เฮ้ย ยิง ยิง โอ้ ยิง เรียบร้อย
ตอนเรียกมันเล่นด้วยตัวเนี่ยบอลมันเป็นตัวถ้าได้บอลแล้วมันก็
มา มา เออ เฮ้ย โอ้ เรียบร้อย
ออกมา ออกมาพร้อมอยู่
ไป เออ เงอ เรียบร้อย ยิง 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 โอ้โห ยิง ยิง เรียบ ยิง เฮ้ย
พี่จัดสวัสดีครับ
มีเวลานะพี่ ช่วยกันนะ ในบ้าน ในบ้านพี่
หลาย หลาย บ่
ต้องเร่งหลาย บ่ต้องกดดัน ขอประตูแรกก่อน ขอประตูแรกก่อน เขารับแต่ถาม
ตลอด
เสียงนะ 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 เสียงนะ
โอเค ไปกัน
ไปกันพี่ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
ยิง ยิง โอ้โห อุ้ย ยิงดิ ทำอะไร เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ โย่ เมืองมุกซิตี้ ตีเสมอ หว้านใหญ่ United 1-1 นะครับ เฮ้ย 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 โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห เออ ไป ไป อย่าเตะสิ โอ้สวย
ไปไป เครื่องนี้แล้วมาไป
อย่าเฝ้า ไปดิ เรียบร้อย ว้าย เรียบร้อย จบ ตบมือหน่อย